ใช่เลยแหละ <laughs> ใช่เลย คนนี้แหละ ไอคนในรูปภาพเนี่ยคือผี อันต่อมานะครับก็จะเป็นเกมอย่าง Fashion Diva Drama Show เกมแต่งตัวหรือเปล่า โอเคเขาเข้าเกมมานะครับ หลังจากนั้นเขาพิมพ์อะไรสักอย่างลงไปในช่องแชทเขียนว่า Are there any bot here โอเค ผมจะลองพิมพ์ดู แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในเกมนะครับ มาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขา หลังจากที่เขาพิมพ์ไปนั้น เขาถูกวาร์ปมายังสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง แล้วก็เป็นห้องมืด เก็บไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวผมหัวใจวายตาย ขอไปลองกันเองก่อนว่ามันเรื่องจริงหรือมันเรื่องเฟกหรือมันเรื่องเค้กรู้สึกว่าเกมนี้นั้นคนเล่นจะอยู่
เชื่อสิ มีบัสอยู่ข้าง ๆ และอุ่นใจ
ได้ไหมตัวนี้ โอ้เปลี่ยนได้จริงๆด้วยว่ะ ก็คือเป็นเกมแต่งตัวคล้ายๆ Dress to Impress ไหมเอาละเรามาลองพิมพ์กันดูดีกว่านะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเราพิมพ์ตามคลิปใน YouTube ไป ผมเตรียมตัว Enter แล้วนะ Enter ถ้าเป็นจริงนี่ฮะ <gasps> Oh my god ยังไม่ทันเตรียมใจเลยครับ